เรื่องการซื้อขายที่ดินที่บ่มีเอกสารสิทธิ์ ครับ สมมติว่าท่านจะไปซื้อที่ดินแปลงหนึ่งเนาะท่าน ถืกใจถืกคิงโอ้งามหลายครับที่ติดทางดำเลย ครับท่านก็ต้องตรวจสอบซะก่อนได้ว่าที่ดินที่ท่านจะซื้อนี่มันมีเอกสารหยังอันดับแรกเลย มันมีโฉนดบ่มีนอสามบ่นอสามกบ่หรือมีใบสคหรือใบเสียภาษีดอกหญ้า หรือที่บ่มีหยังเลย หรือเป็นที่สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งท่านต้องฮู้ก่อนเนี่ยบ่แม่นว่าเห็นที่แปลงนี่ถูกใจมักปุ๊บซื้อเลย เออ เมื่อท่านฮู้ปุ๊บว่าที่แปลงนี่มีโฉนดเนาะ ช่องทางท่านก็ไปตรวจสอบเอาละครับ บ่ยาก อืม เดี๋ยวนี้กดเบิ่งใน Google ก็ฮู้ ว่าที่มีเอกสารหยังครับ บัดนี้เมื่อฮู้ว่ามันมีโฉนดมันมีนอสาม มีนอสามก มีเอกสารสิทธิ์ เอาละ ครับท่านฮู้ว่านายกนายขเป็นเจ้าของแม่นบ่ครับ ที่ดินเรานี่ถ้ามันมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะเอายกตัวอย่างโฉนดอย่างเดียวเลยที่ที่มีกรรมสิทธิ์นี่มันมีโฉนด ท่านจะซื้อจะขายกันท่านก็บ่ยากครับท่านก็ไป สำนักงานที่ดินแม่นบ่ล่ะ เพราะโฉนดที่ดินสำนักงานที่ดินเขาคุ้มอยู่แล้ว เขามีระว่างอยู่แล้ว บ่ว่าแปลงใดอยู่ในประเทศไทย ครับถ้ามันเป็นโฉนดนะครับแปลว่ามันเป็นที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์ท่านอยากซื้ออยากขายกันท่านก็ไปเฮ็ดหนังสือสัญญาซื้อขาย ไปจดทะเบียนสิทธิ์ อยู่สำนักงานที่ดินที่ที่ดินตั้งอยู่ที่ดินตั้งอยู่ไสล่ะอยู่อุบล ท่านก็ไปสำนักงานที่ดิน อุบลราชธานีแต่ว่าถ้ามันอยู่ต่างอำเภอ ท่านก็ไปสำนักงานที่ดิน อุบลราชธานีสาขา ม่วงสามสิบหรือสาขาเขมราฐสมมติจังซี่ท่านก็ไปที่ละครับมองที่ดินมันตั้งอยู่ ครับ เหมือนมีเอกสารสิทธิ์ครับ มีคนจะซื้อจะขายกัน ที่ท่านบ่ติด การอายัด หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละครับ การฟ้องร้องกันมีหนังสือศาลมา ครับ หนีบไว้ในสารบบว่าเออห้ามเฮ็ดนิติกรรม จำหน่ายจ่ายแจกหรือโอนครับ ถ้ามีหนังสือแบบนี้หรือมีคำสั่งของศาลอายัดไว้ก็เฮ็ดบ่ได้ครับนิติกรรม แต่ว่าท่านบ่มีหยังเลย ครับ ท่านซื้อขายผ่านสำนักงานที่ดินเลยครับเสียค่าธรรมเนียมเอ่อค่าธรรมเนียมในการโอนเขาก็จะคิด ภาษีภาษีว่าไปจบ โอนกันแล้วก็ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ นี่ที่มี เอกสารสิทธิ์มีโฉนด แต่ว่าแต่ที่มันบ่มีเอกสารสิทธิ์แหละครับท่านเฮ็ดจังได บางคนถามว่าที่บ่มีเอกสารสิทธิ์ยังมีอยู่บ่ในปัจจุบันนี้มีแล้วเนาะ คือบ่มีใบหยังเลยครับ เป็นที่ดินบ่มีเอกสารหยังทั้งสิ้นเลย ครับ หรือจะเอิ้นว่าที่ดินมือเปล่าก็ได้บ่มีหยังเลยครับ อืม หรือเป็นที่ดินที่ ครับเอิ้นว่าที่ดินมือเปล่าแต่ว่ามีเอกสารสิทธิ์ เห็นบ่ พี่น้องอย่าสับสนกันเด้อ ที่ดินมือเปล่า บางประเภท มีเอกสารสิทธิ์ เป็นต้นว่านสามหรือนสามกนสามหรือนสามกนี่เป็นที่ดินมือเปล่าเลยครับเป็นที่ดินมือเปล่าแต่มีเอกสารสิทธิ์ ก็คือที่ดินเขาคุ้มไว้ เห็นบ่มันจะมี ขุดเขียวขุดดำ อืม แบบโฉนดเลยโฉนดนี่เป็นขุดแดงที่เอิ้นว่ากรรมสิทธิ์ ก็จะมีขุดเขียวคือนสามกหรือขุดดำนสามเห็นบ่เป็นใบเวลาท่านจะซื้อจะขายกันท่านต้องเอา ขุดเขียว หรือขุดดำนี่ไปสำนักงานที่ดิน เพื่อหยังครับไปเฮ็ดนิติกรรมเนี่ย มันเป็นที่ดินมือเปล่าก็จริงครับแต่มันมีเอกสารสิทธิ์ ท่านเฮ็ดสัญญาซื้อขายกันท่านก็ต้องไปโอนไปเสียค่าธรรมเนียมอยู่สำนักงานที่ดินแบบโฉนดเลย อืม แล้วก็ที่ดินอีกอย่างหนึ่งบาทนี่ ครับเป็นที่ดินมือเปล่า แต่บ่มีหยังเลย บ่เกี่ยวข้องกับสำนักงานที่ดินเลยบ่อยู่ในสารบบเขาเลย จะซื้อจะขายกันได้บ่ ต้องไปสำนักงานที่ดินบ่ ครับซื้อขายกันได้ครับถ้าท่านอยากซื้อท่านอยากขาย หรือท่านอยากให้กัน ครับบ่ต้องไปสำนักงานที่ดินเพราะไปแล้วเขาก็เฮ็ดหยังให้ท่านบ่ได้ เพราะมันบ่มี อีหยังเลยอยู่ในสารบบของเขา ที่ดินเขาบ่เกี่ยวแล้วครับบาดนี้ ถ้าท่านอยากซื้ออยากขายกันท่านต้องเฮ็ดสัญญาหรือตกลงกันหรือปงเงินกันหรือวางเงินกันเอาเองนะครับเอาเอง ส่วนท่านจะรอบคอบซ้ำใด ป้องกันการบิดพลิ้วได้ดีซ้ำใดนั่นเรื่องของท่านล่ะครับที่ดินบ่เกี่ยว อืมเพราะมันบ่สามารถจดทะเบียนเฮ็ดนิติกรรมหยังได้เลย เป็นที่ดินมือเปล่าที่บ่มีเอกสารสิทธิ์บ่คือ นสามหรือนสามกที่ดินมือเปล่าคือกันแต่ว่ามันมีเอกสารสิทธิ์ อืมส่วนโฉนดบ่ต้องเว้าถึงอันนั้นเป็นกรรมสิทธิ์เลย ครับฐานบ่ต้องห้าม สามารถ ซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอน ยกให้กันได้เบิดครับ อืมไปติดต่ออยู่สำนักงานที่ดินเลย เอาละบาทนี้ ครับการซื้อขายที่ดินบ่มีเอกสารสิทธิ์ต้องเฮ็ดแบบใด ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย เพราะว่ามันเคยมีปัญหาเกิดขึ้นจนคดีขึ้นสู่โรงสู่ศาลเนี่ยครับ อืม ต้องระวังดีๆครับไปซื้อที่ดินที่บ่มีเอกสารสิทธิ์นี่ อันดับแรกท่านต้องรู้ก่อนว่าไผเป็นผู้ครอบครองที่ดินแปลงนี้ นี่แหละครับเห็นบ่ถ้าเบิ่งตาม หน้าจอเห็นบ่ เออ ที่หน้าก็ดีที่สวนก็ดีที่บ้านก็ดีนี่ อืม จักของไผเป็นของไผล่ะถ้ามันบ่มีใบนี่ท่านบ่ฮู้เด้ถ้ามีใบท่านยังสามารถตรวจสอบได้เด้ เออเขามีนอสามมีโฉนดมาเขายังเบิ่งได้ซื้อนายกนายขอ แม่นบ่ครับเฮาก็ยังถามไทยได้ว่านายกนายขอนี่เป็นไผ ลูกไผพ่อแม่ อืมซื้อหยังยังเท้ายังถามได้เป็นของเขาอีหลีบ่ถามไทบ้านได้ว่าเป็นที่นายกบ่เป็นที่นายขอบ่เป็นของพ่อของแม่เราบ่นี่เราสิมาขายผมผมสิซื้อเอานี่ แต่ว่าที่บ่มีหยังเลยนี่ อืมท่านต้องชัวร์ได้ว่าเขาเป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครอง เขาเป็นเจ้าของอ่ะถ้าว่าตามภาษาไทบ้าน เดี๋ยวไปซื้อผิดคนแย่เด้ เห็นที่งามแปลงหนึ่งของไผนี่พ่อใหญ่เราเลี้ยงงัวเนี่ยของผมนี่แล้วว่าซั่น เออ ขายบ่พ่อใหญ่ ห่วยบ่เป็นของเราเนาะเราก็ขายแล้วเราว่า ขายบ่แพงดอกพ่อใหญ่สิขายให้เอาหาไร่เอาห้าหมื่นก็พอที่พ่อใหญ่นี่แล้วพ่อใหญ่ครอบครองมาตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่น ของพ่อของแม่ อืมหาไร่นี่ เฮา บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเลย ห้าหมื่นโอ้ยถือกติดทาง อืม ที่งามเลยสี่เหลี่ยมมณฑล โจกเงินให้พ่อใหญ่เลยห้าหมื่น พ่อใหญ่บอกบ่มีใบหยังเด้บ่มีใบก็บ่เป็นหยัง ที่บ่มีเอกสารสิทธิ์ผมอยากซื้ออยากขายนี่แหละ พ่อใหญ่เอาเงินห้าหมื่นพ่อใหญ่ก็จูงงัวแล้วเมื่อโลดแล้ว เราบ่เป็นเจ้าของเลยครับ ปรากฏว่าซื้อแล้วก็ที่เขามาเฮ็ดประโยชน์เอารถมาไถบาดเจ้าของอีหลีเขามาบาดนี้เห็นบ่เกิดข้อพิพาทเด้ ส่วนพ่อใหญ่เราจะมีความผิดฐานฉ้อโกงยังบ่ต้องไปเบิ่งเจตนาของเรา มีเจตนาบ่ดีบ่เจตนาฉ้อโกงบ่อาจจะถูกดำเนินคดีก็ได้พ่อใหญ่จูงงัวน่ะ แต่ท่านต้องไปไล่เบี้ยกับเราล่ะเงินห้าหมื่นเราอาจสิซื้อเรากินเบิดหรือเราแจกลูกแจกหลาน หรือเราไปใส่ใจเบิดล่ะก็บ่ฮู้ล่ะ ผู้เป็นเจ้าของเขาหรือผู้มีสิทธิ์ครอบครองเขาก็สิมาไล่ท่านแนวบาดนี้ ว่าที่เขาแม่บ่มีใบหยังแต่ว่าเขามีสิทธิ์ครอบครอง ท่านต้องไปเบิ่งดีๆนะครับว่าไผเป็นเจ้าของมีสิทธิ์ครอบครองในกรณีที่ที่ดินบ่มีเอกสารสิทธิ์หยังเลย เพราะไผก็มาอ้างได้ว่าของผมของผมแม่นบ่ล่ะครับที่ผม อืม สนใจโทรหาผมโหลดให้เบอร์โทรไว้ จักแม่นบ่แม่น ก่อนจะซื้อท่านต้องไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อนเด้อหากำนันก่อนเด้อถามว่าที่มองนี่ล่ะพาผู้ใหญ่บ้านมาเบิ่งโลด อืมเสียค่าลาบก็ต้มให้เราเนี่ย มาเบิ่งว่าที่มองนี่ล่ะ นายกอแล้วว่าเป็นของเรานี่หรือของพ่อใหญ่เลี้ยงงัวมันแม่นของเราบ่หรือของไผผู้ใหญ่บ้านฮู้ดีแล้วก็สิโอ้บ่แม่น มันของ นายฮ้อนกฮูกตัวพ่อใหญ่เราเว้าไปตัวทีบเห็นบ่เกือบแล้วเกือบวางเงินห้าหมื่นละ ท่านต้องไปหานายฮ้อนกฮูกเด้อครับไปถามเบิ่งตามที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเป็นที่ของเจ้าบ่นายฮ้อนกฮูก นายฮ้อนกฮูกแม่นครับเป็นหยังล่ะผมอยากซื้อเออเราอยากขายก็บ่เป็นหยังครับก็ซื้อขายกัน บ่มีเอกสารสิทธิ์ก็ขายได้แต่พ่อใหญ่ฮ้อนกฮูกบอกว่าบ่ขายว่าท่านสิเอาไว้ให้ลูกให้หลานอยู่ การซื้อขายก็บ่เกิดขึ้นก็ไปหาแปลงใหม่ครับ เขาบ่ขายเฮ็ดจังไดล่ะ มันก็เรื่องของเขาแม่นบ่เฮาอยากซื้อก็ต้องทำใจไปหาซื้อแปลงใหม่หรือแปลงใกล้เคียง บาดนี้การเฮ็ดสัญญาล่ะในเมื่อมันบ่มีเอกสารสิทธิ์ก็เฮ็ดได้ครับ อืมถ้าท่านจะซื้อขายกันท่านก็เฮ็ดสัญญา หาตัวผู้ที่เป็นเจ้าของที่มีสิทธิครอบครองได้ปุ๊บ มาเฮ็ดสัญญากันครับ ท่านบ่ต้องไปที่ดินเด้อครับเขาบ่เฮ็ดหยังให้ท่านที่ดินนั่นเพราะว่ามันบ่เกี่ยวข้องกับเขาเลย ครับเฮ็ดสัญญากันเอาเองครับ อืมว่าที่ดินแปลงนี้ ครับบ่มีเอกสารสิทธิ์ อืม มีชื่อนายกเป็นผู้ครอบครอง ใส่ชื่อที่อยู่เขาให้เรียบร้อยอายุจักปีให้มันชัดเจนเลยครับตกลงขายเฮา ในราคา ห้าหมื่น บาทจ่ายเงินแล้วมื้อนี้ สองหมื่นห้าพัน หรือจ่ายเบิดเลย ห้าหมื่น หรืออีกสามเดือนจะจ่ายในส่วนที่ยังบ่ทันได้จ่ายมื้อนี้มื้อนี้มัดจำไปก่อนท่านก็ว่าไปครับให้มันละเอียด อืม สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดเลย ในการซื้อขายที่ดินที่บ่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ผู้ที่เขาขายท่านนั่น ต้องสละการครอบครองคือเขาครอบครองอยู่แล้วเขาต้องสละ สละให้ไผสละให้ผู้ขายผู้ซื้อครับ ผู้ขายสละให้ผู้ซื้อ สละการครอบครองที่เขามีอยู่แต่เก่า เพราะที่เรานี่มันบ่มี เอกสารสิทธิ์มันมีเพียงสิทธิครอบครองเขาต้องสละให้กับเฮาผู้ซื้อ สละซื้อพ่อบ่บ่พ่อต้องออกไปนำ ถ้ามันเป็นบ้านสร้างอยู่เทิงที่ที่บ่มีเอกสารสิทธิ์ อืม หรือเขามีกระต๊อบมีเถียงมีโรงเรือนโรง อิหยังก็แล้วแต่อยู่ในที่นะครับที่เขาก่อสร้างขึ้นนะ มีสางเขามียุงเขายังสิครับ ถ้าเขาบ่ให้เฮาให้เขารื้อถอนออกไป ถ้าเขามีเขายังค่าหน้าอยู่ให้เขาเกี่ยวแล้วออกไปเรื่องบอกว่าเขาคอยบ่เอาดอกคอยให้เขาเจ้าพ่อผู้ซื้อ อืม เขียนไว้มันชัดเจน ถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเกี่ยวแล้ว สิออกไปเลย ให้เกี่ยวเขาซะก่อนอ้าวเขาก็รอหน้าเขาเกี่ยวแล้วเกี่ยวออกไปให้เขาออกหนีนะว่าง่ายๆสละการครอบครองแล้วก็ส่งมอบที่ดินผืนนี่เขาขายให้เฮานะครับ ถ้าเขาเฮ็ดได้แบบนี้ ครับเฮาก็สบายใจ ว่าการครอบครองอยู่กับเฮาแล้ว อืมสมมติว่าที่บ่มีหยังเลย นะครับก็เขียนไว้ในสัญญาว่าที่แปลงนี่เขาสละการครอบครองและส่งมอบที่ดินให้เฮานับแต่มือเฮ็ดสัญญากันเอาผู้ใหญ่บ้านมา เอาผู้เกี่ยวข้องมาเซ็นเป็นพยานไว้ ครับ แล้วท่านก็ไปจอบเบิ่งที่ท่านดีๆนะว่ายังมีคนเข้าไปบ่พ่อใหญ่ที่ขายเจ้านั้นยังเข้าไปบ่ ต้องให้เขาออกไปนะครับ อย่าเขาอยู่ในทีเด้ อืมเพราะเขาเบิดสิทธิ์แล้วเขาสละแล้วซึ่งการครอบครอง แต่ว่าถ้าเขาขายเฮาแล้วเขายังอยู่ต่อครับ ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่อยู่ไปอยู่มาเขาว่ากูบ่ออกหนีดอกเพราะว่าบ่มีหม่องสิอยู่ เงินก็ใช้เบิดแล้วเงินที่เจ้าจ่ายนั่นเขาบ่ยอมออกไป เฮาก็บ่ได้เข้าไปครอบครองเฮาบ่ได้หยังเลยเด้ครับ สิทธิ์ครอบครองบ่เกิดขึ้นเลยสำหรับผู้ซื้อ เอกสารสิทธิ์หยังก็บ่มี อ้าวตายแล้ว มีแต่สัญญาขี้กะลายเฮ็ดกันไว้ ครับก็เอาสัญญาไปฟ้องกันติล่ะครับ ไปฟ้องเอาเงินคืนนะครับที่เขาเอาเงินท่านไปแล้วเขาบ่ออกไปจากที่เขาบ่ส่งมอบการครอบครอง ครับไปเอาเงินคืน อืม สัญญาเฮ็ดกันเอง ไปจดทะเบียนอยู่ที่ดินก็จดบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีสารบบหยังเลย ครับก็ไปเรียกเอาเงินคืน อืมพ่อใหญ่นั่นก็ต้องคืนเงินเขาในฐานะลาภมิควรได้เพราะว่าบ่สามารถ ส่งมอบที่ดินให้เขาได้ ส่วนจะมีเจตนาฉ้อโกงทางอาญาบ่ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไปสืบสาวเล่าเรื่องเอาว่าเราเจตนาว่าเราเคยตั๋วคนแบบนี้มาหลายคนนะเนี่ยไผมาเบิ่งทีแล้วเราขายเบิด ขายมาหาคนล่ะ แล้วก็เขาก็บ่ได้ที่ที่เราขายจักคนเลยเรื่องอยู่ศาลกองเอเล่อยู่ นี่พฤติการเล่าละพ่อใหญ่นี่อาจจะเข้า เจตนาฉ้อโกง อืมเพราะว่าเราเคยมีประวัติ นะมั้งครับ เบิ่งดีๆนะครับ บางคนบอกว่าสั่นก็บ่ซื้อแล้วบ่มีใบหยังเอามันอยากได้ติล่ะที่มันงามติล่ะ บอกบ่มีเอกสารสิทธิ์บางคนเขาก็อยากซื้อเด้ บางเทื่อมันต่อกับที่เขาอ่ะ ที่เขาเนี่ยมีโฉนด อยู่ด้านหน้าแต่ว่าด้านหลังเนี่ยบ่มีเอกสารสิทธิ์หยังเลยของพ่อใหญ่ที่เว้าถึงนี่ล่ะเขาอยากซื้อต่อไปครับเพราะมัน จะได้ขยายพื้นที่ บางเทื่อด้านหน้าเขาจะเฮ็ดปั๊มน้ำมันที่มันหน่อยมันหน้าแคบมันบ่พออยากขยายซื้อที่พ่อใหญ่นี่พอดีสวยเลย อืม บ่มีใบหยังเขาก็ต้องซื้อเด้ครับ เพราะที่ได้ขยายไงขยายพื้นที่ ก็ซื้อขายได้ครับ บ่ได้มีปัญหาหยังเลยแต่ว่าท่านต้องรอบคอบหน่อยหนึ่งก็คือหลักมันคือให้เขาสละการครอบครองแล้วก็ส่งมอบที่ดินให้ท่านซะ เพราะท่านบ่มีแนวอื่นเลยเด้ครับ แล้วกฎหมายก็เขียนไว้แบบนี้ อืม กฎหมายเขียนไว้แบบนี้ ครับ บ่มีแนวอื่นเลยแต่ว่าถ้ามันเป็นเอกสารสิทธิ์แม่นบ่ครับเออมันเป็นที่ดินมือเปล่าก็จริงแต่ว่ามันเป็นนสสามนสามก ไปจดทะเบียน อยู่ที่ดินโอนกันแม่นบ่ล่ะเออ อันนี้มันชัดเจนเฮาได้ใบมาเขาอยู่ในที่เฮาบ่ได้อยู่แล้ว เขาบ่ออกก็ ฟ้องขับไล่ที่ล่ะครับ เพราะมันไม่ซื้อเฮาแล้วเด้ อืม แต่ท่านก็ต้องระวังคือกันแม้ว่าเป็นซื้อท่านแต่ว่าถ้าเขาบ่ยอมออกนะครับการครอบครองยังอยู่นำเขาอ่ะ แม้ว่าจะเฮ็ดสัญญา อืมจดทะเบียนแต่คนยังอยู่อ่ะอันนี้ก็ต้องระวังครับเรื่องการครอบครองเป็นหัวใจของการครอบครองที่ที่บ่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ อืมการครอบครองเป็นเรื่องสำคัญเลย ถ้าเขาเข้าไปครอบครองที่ของของท่านนะครับ ถ้าเป็นที่ดินที่ เอิ่นว่าที่ดินมือเปล่านี่ล่ะ ว่าจะเป็นนสสามนสามก หรือบ่มีใบหยังเลยถ้าท่านบ่ฟ้องขึ้นภายในปีหนึ่งท่านเสียสิทธิ์เด้ เนี่ยที่ดินนสามนสามกนี่ครับซื้อท่านก็ยาเด้ครับ เรียบร้อยเลยถ้าท่านบ่ฟ้องขึ้นภายในปีหนึ่ง กฎหมายกำหนดไว้ขยายก็บ่ได้ บอกว่าโอ้ยผมบ่ฮู้เป็นบ่เป็นสองปีว่าจังสิขาดอืมบ่ได้ครับปีหนึ่งมันขาดโลดบ่มีสิทธิ์ฟ้องเขาเด้ บ่มีสิทธิ์ได้คืนซึ่งการครอบครองเลยถ้าเขาเข้าไปอยู่ในที่ท่าน ถ้าเขาบ่เข้าไปล่ะก็แล้วครับ อืมถ้าเขาบ่เข้าไปบ่มีบ่เกิดปัญหาหยังที่ท่านทิ้งร้างไว้บ่มีไผเข้าไปเหยียบไปย่ำเลยแล้วเขามาอ้างว่าเขามีสิทธิ์ครอบครอง ดีกว่าท่าน เขาก็บ่มีสิทธิ์ที่จะอ้างได้ เพราะการครอบครองมันบ่เกิดขึ้นเขาบ่ได้เข้าไป ถ้าเขาเข้าไปมือใดก็แล้วแต่ครับเข้าไปมือหนึ่งการครอบครองก็เกิดขึ้นมือหนึ่งเข้าไปสองมือก็เกิดขึ้นสองมือ จากเดือนเป็นปีนี่ครับระวัง แล้วเฮาเป็นเจ้าของผู้มีสิทธิ์ครอบครองก็บ่ได้เรียกร้องฟ้องร้องหยังเขาเลยครับ ท่านจะเสียไปซึ่งการครอบครองเสียสิทธิ์ในที่ดิน แปลงนั้นเรานั่นนะครับ เกิดขึ้นหลายเลยครับการแย่งการครอบครอง ครับว่านี่ที่ดินที่ มีนอสามนอสามกหรือโฉนดที่ดิน ครับ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กฎหมายบอกว่าต้องเฮ็ดเป็นหนังสือและจดทะเบียน ท่านต้องไปที่ดินอยู่แล้วมันบังคับท่าน ถ้าบ่ไปเด้ มันก็เป็นโมฆะแล้ว ก็เป็นโมฆะครับเพราะกฎหมายบอกว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ซื้อที่ดินนี่ละ ต้องเฮ็ดเป็นหนังสือและจดทะเบียนปรากฏว่าท่านเฮ็ดเป็นหนังสือแต่บ่จดทะเบียน เป็นโมฆะ โมฆะก็แปลว่าสูญเปล่าบ่เกิดหยังขึ้น อืมท่านจ่ายเงินเข้าไปท่านก็เรียกร้องเอาเงินคืน ท่านอยู่ในดินเขาท่านก็ออกออกไป เพราะบ่เฮ็ดตามกฎหมายไง บ่เฮ็ดตามกฎหมาย ครับ มันก็จะมีเรื่องอีกหลายเรื่องตามมาครับที่ท่านบ่ปฏิบัติตามกฎหมาย ครับ บางเทื่อเขาขายเฮาแล้ว นั่นบ่ครับ เอาเงินเฮามาแล้ว เออ แต่ว่ายังบ่ทันไปโอนกัน ยังบ่ทันเฮ็ดเป็น หนังสือแล้วไปโอนกันอยู่สำนักงานที่ดินเขาเอาที่ดินแปลงนี้ไปขายคนใหม่ครับบัด แต่ว่าขายคนใหม่คนที่สองนี่เขาไปจดทะเบียนในบัดนี้อ้าว ท่านจะอ้างว่าท่านซื้อก่อนจ่ายเงินก่อน แต่สัญญาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้จดทะเบียนมันเป็นโมฆะเลยครับการซื้อขายท่านครั้งแรกมันบ่เกิดขึ้น ผู้ซื้อคนที่สองนะครับ เขาจดทะเบียนถูกต้องโอนกันเรียบร้อย ท่านซื้อก่อน บ่มีความหมายหยังเด้เพราะว่าท่านบ่เฮ็ดตามที่กฎหมายกำหนดไว้ บ่จดทะเบียนนะครับ แต่ว่าถ้าที่ดินบ่มีเอกสารสิทธิ์ ได้เลยเพียงแต่ว่าให้ผู้ขายนั่น ออกไปจากที่ อืม ออกไปจากที่ อืมโดยลักษณะอาการเขาอาจจะขนของ ขนย้ายทรัพย์สินรื้อบ้านรื้อเฮือน อืมเอารถที่เคยจอดไว้ออกไป นั่นแปลว่าเขาสละแหละครับ ซึ่งการครอบครองท่านเขาไปอยู่ อืมเขาไปเฮ็ดประโยชน์เขาไปไถเลย ปรากฏว่าผู้ขายให้ท่านคนแรก ผู้ขายให้ท่านนั่นคนแรกนั่นเขาไปขายอีกบาทนี่สมมติ หน้ามึนขายแล้วขายอีกเขาก็ไปขายแบบพ่อใหญ่อะละที่ผมมานั่นละ ไผมาถามพ่อใหญ่ของไผนี่เขาซื้อแล้วเนาะสมมติจ่ายเงินกันเรียบร้อยแต่ว่าเขาว่าท่านเขาไปเฮ็ดประโยชน์หยัง เออ เขาว่าท่านเขาไปเฮ็ดประโยชน์หยังเลยเราเอาทีไปขายให้คนที่สอง <laughs> คนที่สองจ่ายเงินแล้วเขาไว้ก็เฮาเขาเข้าไปคนที่สองนี่เขาอันตรายอะไรครับนี่ เขาเข้าไปแล้วสิทธิครอบครองก็เกิดขึ้นนะ นี่ก็เถียงกันวุ่นวายอีกครับ เถียงกันวุ่นวายเอกสารบางเทื่อ ท่านคิดว่ามันจะคุ้มครองท่านได้ซ้ำใด อยู่โรงอยู่ศาลที่ฟ้องร้องกันเนี่ยมีแต่เรื่องที่มีเอกสารเนี่ย มีแต่เรื่องที่มีสัญญาเนี่ยครับ เรื่องที่บ่มีเอกสารยังเลยแทบจะไปบังคับอยู่ศาลบ่ได้เลย เป็นต้นว่าเรื่องกู้ยืมเงินอย่างสิ กฎหมายบอกว่าถ้าเกิน สองพัน บาทขึ้นไปต้องมีลายลักษณ์อักษรลงลายมือชื่อผู้ที่กู้เงินเงินท่านไปนะ เป็นหลักฐาน ปรากฏว่า บ่เฮ็ดสัญญาหยังเลยเขากู้ไปหาหมื่นจังซี่บ่มีสัญญาหยังครับ ท่านไปฟ้องศาลบ่ได้เลยครับบ่มีเอกสารนะท่านบ่เฮ็ดตามกฎหมายกฎหมายบอกว่าต้องมีลายลักษณ์อักษรปรากฏว่าบ่มีเลยผู้กู้บ่ได้เซ็นหยังเลย เห็นบ่ ที่นี่ที่มันฟ้องกันอยู่โรงศาลนั่นปรากฏว่า มีแต่เรื่องที่มีลายลักษณ์อักษรทั้งนั้นเลยครับ เออเขาจึงไปฟ้องศาลได้ ดังนั้นแล้วเขาจะเข้าใจว่าถ้ามีลายลักษณ์อักษรแล้ว สบาย สุดท้ายก็ฟ้องคือเก่าครับถ้าเขาบ่จ่ายเงินท่านเขายืมท่านไปหาหมื่นเขาเฮ็ดสัญญาให้ท่านดิบดีเลยแต่เขาบ่จ่ายเงินท่านน่ะ เออท่านบอกสบาย มันก็สบายอยู่ครับในแง่ที่มีลายลักษณ์อักษรแต่ท่านก็ต้องไปฟ้องอยู่ศาลเนี่ย บ่แม่นว่ามีลายลักษณ์อักษรล่ะเขาสิเอาเงินมาให้ท่านตามระยะเวลาที่กำหนดไว้เด้ มันป้องกัน บ่ให้ป้องกัน อืม ให้บ่มีการฟ้องร้องบ่ได้เลยครับ ต้องไปฟ้องร้องคือเก่าครับมีสัญญาเมื่อมีสัญญาแล้วบ่ต้องฟ้องร้องเขาสิย้านบ่แม่นครับอยู่โรงอยู่ศาลนั่นมีแต่เรื่องมีสัญญาทั้งนั้นนะครับแทบทั้งนั้นเลยถ้าเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้นะ เป็นต้นว่าเรื่องเช่าซื้อ เรื่องค้ำประกัน เรื่องจำนอง แม่นบ่ครับ เรื่องขายฝาก ที่กฎหมายกำหนดแบบไว้เรื่องการซื้อขาย อสังหาริมทรัพย์ที่กฎหมายกำหนดรูปแบบไว้ ถ้าบ่เฮ็ดตามแบบนี้จบเลย กับจบเลย แต่เฮ็ดจำนองกันจนจดทะเบียนจำนองกันเองนะครับท่านบ่ไปสำนักงานที่ดิน มันถูกต้องตามกฎหมายบ่ล่ะ มันก็บ่แม่นเรื่องจำนองล่ะครับมันเป็นเรื่องแนวอื่นไปล่ะ เพราะจำนองต้องจดทะเบียนเด้ จำนองกันเองบ่ได้เด้ครับถ้าท่านเอาที่ไปฝากเขาไว้บางทีเขาเอิ้นจำจำเอาที่ไปจำไว้กับเฒ่าแก่เอาที่ไปจำไว้กับนายทุน มันบ่แม่นเรื่องจำจำนองจำหยังเลยครับเป็นเรื่องเอาเงินเขามาแล้วเอาที่ให้เขายึดถือไว้เพื่อประกันหนี้อ่ะแต่เฮาติดปากว่าเอาที่จำไว้นำเพิ่นบางเทื่อก็แถมอีกจำนองไว้กับเพิ่น บ่แม่นจำนองเลยจำนองท่านต้องไป สำนักงานที่ดินไปจดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราว ให้ที่ดินเขารับรู้รับทราบนำ และโฉนดท่านที่ท่าน เอาไปจำนำเขานี่ต้องให้เขายึดถือไว้ ในสัญญาจำนองจะเขียนไว้เลยว่า ผู้จำนองยินยอมให้ผู้รับจำนองยึดถือโฉนดไว้ เขาเอาโฉนดท่านไปครอบครองไว้ในฐานะเขาเป็นผู้รับจำนองนี่ แต่บางเทื่อเขาไปยืมเงินคนแล้วเขาบอกว่ามีหลักประกันบ่มีหลักทรัพย์หยังบ่เขาก็โอ้ขี้คร้านไป ที่ดินเนาะต้องไปจดทะเบียนก็เลยเอาที่ไว้กับเขาเลย เขาก็ยึดถือไว้เป็นการประกันหนี้ซื่อๆเลยครับบ่แม่นเรื่องจำนองเนี่ยนะ อืม ดังนั้นแล้วท่านต้องเฮ็ดสัญญาให้มันรอบคอบ อืมถ้าเป็นที่ดินมือเปล่าต้องให้เขาออกไปครับ ถ้าอยากได้สิทธิ์ครอบครองนะเพราะมันไม่มีการโอนการยั้งกันเลยครับถ้าท่านโอนก็บ่ได้โอน สัญญาก็บ่ได้เฮ็ดสมดแล้วก็ บ่ยอมเขาไปครอบครองนี่ท่านเจ๊งเลย ท่านไปซื้อที่ดินที่บ่มีเอกสารสิทธิ์นี่ มันซื้อขายกันได้อยู่แต่ว่าท่านต้องรอบคอบนิดนึง เออถ้ามีสัญญา นะครับแล้วเขาเขาไปครอบครองแล้วเขาออกหนีโอเค บ่ต้องไปจดทะเบียนบ่ต้องไปคิดว่าโอ้บ่มีหลักฐานหยังคือบ่สบายใจท่านสบายใจโลดถ้าท่านเข้าไปแล้วแล้วเขาออกไปแล้ว การซื้อขาย จบแล้วครับ อืม เพราะมันมีแนวต้องไปเฮ็ดอยู่สำนักงานที่ดินอยู่แล้วถ้าผู้ใดเข้ามาท่านฟ้องขับไล่เลยเพราะว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครองต่อจากเจ้าของเดิมไง มีสัญญาซื้อขายท่านก็อ้างเลยกับผู้ที่เขาเข้ามายุ่งกับท่าน มาต่อแย่กับท่านนะ นั่นมาครับเฮ็ดตามหลักกฎหมายเบิ่งว่าที่ท่านไปซื้อมีเอกสารหยังแล้วกฎหมายเฮ็ดหยังท่านเฮ็ดตามนั้น ถ้าบ่มีเอกสารหยังเลยเป็นที่ดินมือเปล่าแต่อยากได้ ครับท่านต้อง เข้าไปครอบครองให้เขาแสดงเจตนาสละการครอบครอง สละการยึดถือที่ดินแปลงนั้น และส่งมอบการครอบครองให้ท่าน ท่านจึงจะได้ซึ่งสิทธิแห่งการครอบครองในที่ดินผืนที่ท่านซื้อนะครับ ท่านต้องปฏิบัติแบบนี้ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้อาจจะมีปัญหาเพราะว่าเขาอาจจะไปขายผู้ใหม่แล้วผู้ใหม่เขาไปครอบครองก่อนท่านท่านข้าแต่เออละเฮยลอยไส้อยู่ ข้าแต่เบิ่งเลิกเบิ่งย่ามอยู่ ข้าแต่ไปเบิ่งหมอหมออยู่มื้อใดที่เขาไปไถมื้อใดที่เขาไป อืมทำประโยชน์ปรากฏว่าเราไปขายผู้ใหม่อีกผู้ใหญ่เลี้ยงงัวนะ แล้วเขาซื้อปุ๊บเขาเข้าเลยเขาไถก่อนท่านอ่ะ เป็นปัญหาเลยข้อโต้แย้งเกิดขึ้นแล้วท่านจะสู้เขาได้บ่บาดนี่เพราะสิทธิครอบครองเขาเกิดขึ้นก่อนท่านนะเพราะที่ดินมันมีใบหยังอ่ะ เขาเข้าไปก่อนแม่นว่าเขาจะขายให้ท่านก่อนได้ว่าท่านซากของเขา ก้าวหนึ่งเขาเข้าไปเฮ็ดก่อนครอบครองก่อน มันจะยากนะครับ เอาล่ะการต่อสู้อาจจะชนะก็ได้อาจจะแพ้ก็ได้คดีอาจจะพลิกก็ได้แต่ว่ามันเสียเวลาครับที่ต้องไปว่ากันอยู่ชั้นโรงชั้นศาลส่วนพ่อใหญ่จูงงัวเราขายสองต่อเราไปแล้ว ก็ได้เงินสองต่อเราไปแล้วครับสิไปไล่เบี้ยเราก็โอ้ย เราใส่เงินเบิดแล้ว ลูกหลานเราเอาไปซื้อรถแล้ว พ่อใหญ่ก็มีแต่บ้านห่างๆมีแต่เถียงห่างๆเอาหยังก็เอาแล้วบ่มีหยังให้ยึดบังคับล่ะฟ้องก็ได้แต่ฟ้องเราครับ เสียเงินถิ่มและการครอบครองก็บ่ได้ในที่ผืนที่ซื้อนะครับ ต้องระวัง ต้องซื้อให้มันเป็นแล้วก็เบิ่งให้มันชัดเจนครับบ่ต้องฟ้าว ถ้าที่มันจะเป็นของเฮาเฮ็ดจังได๋ก็เป็นของเฮาครับ ถ้ามันบ่เป็นของเฮาแม่นเฮาไปก่อนวางเงินมัดจำสิไปโอนกันแล้วก็มีแนวแคล้วคลาดคลาดเคลื่อน บ่ได้เป็นเจ้าของผู้อื่นก็มาตัดหน้าหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการโอน ที่ติดอายงอายัดถ้ามันจะบ่ได้นะครับ ถ้ามันจะได้เฮ็ดจังได๋ก็ได้จังได๋ก็ง่ายถ้าบ่ได้ยากแฮงมีปัญหาทันที ครับบางเทื่อเสียเงินถิ่มต้องไปไล่เบี้ยกันแบบโอ้โหที่บางเทื่อซื้อปุ๊บขายต่อเปลี่ยนมือสามสี่เจ้าเวลาฟ้องโอ้ย จำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามสนั่นเลย เสียเวลามากในการดำเนินการตามกฎหมาย ทั้งที่ดีรอบคอบไว้ก่อนตรวจสอบก่อนที่มีเอกสารหยังไผเป็นผู้ขาย ถ้าเขามีผัวมีเมียถ้าญาติผัวเมียเขายินยอมบ่ ในการขายนี่ เออบางเทื่อเป็นสินสมรสเด้เดี๋ยวมีปัญหาอีกเอา